ก็เสร็จติ
บ่ เสร็จแล้วมัน
อ้าวมาได้มาได้ โอเค <laughs> เจ๊จำปี
อ้าวมาแล้ว สวัสดีคร
สวัสดีบ่าวทองสวัสดีป้านางสวัสดี
ับเจ๊จำปีสวัสดีครับ
มา
พี่ค่ะ
โอ
มาได้มาได้
้ เห็นยางมาใกล้ๆตั้งกล้องถ่าเลยเด้นี่คิดว่า
มาได้มาได้
ไอ้ลักษณะนี่มีอยู่คนเดียว
ในโลกที่บ้าบ้า
ไม
เห็นยางมาใกล้ๆนี่เห็นแต่เงาก็หู้แล้ว
่
แมนบอ
เจ๊จำปีแน่นอนนะครับ
คือความบ้าแมนบอ คือความบ่เต็ม
นี่พี่น้อง
เธอไปทำงานอยู่ในตัวเมืองเธอขาวขึ้น
ขาวขึ้นใช่ไหมคะ
ใช่
ไปเป็นเด็กเมืองค่ะ
เธออยู่แถววัดอะไรนะ
เป็นผู้สาวในเมือง
วัดจิงอีค่ะ
วัดจังอีเนาะ เธอขาวขึ้น
ไปทำบ้านราคาเท่าไหร่
เท่าไหร่เนาะ3 กว่า
โอ้
ว้าว
ราคา 3 ล้านกว่าพี่น้อง
ไงค่ะ
ใน
แต่ว่าทรงคนละทรง
เมือง
คนละทรงค่ะ
ในเมืองศรีสะเกษนะคะเห็นไหม
บ้านสองชั้น
สองชั้นราคา3 ล้านกว่า เจ๊จำปีไปลุยมาอยู่ยังมาแล้วเธอเด้
บ้านสองชั้นแบบพญาสร้างโพสต์ในเฟซน่ะบ่
อาจจะประมาณนั้นค่ะ
อืม
เพราะว่าเจ้านายโพสต์แต่ละวันไม่รู้บ้านหลังไหนบ้าง ลูกน้องดูไม่ทันไม่มีเวลาดูค่ะ
หลายแบบ
ขยันโพสต์มากด้วยนะตอนนี้เนี่ย
ใช่
ขยันจังเลย
เพราะว่าช่วงนี้เจ้านายเดินมอบบ้านทุกๆวันเลยค่ะ
อ
โอ้โห มีส่งมอบบ้าน
ืม
จ้ะ
ต่อไปนี่โปรโมชั่นส่งมอบบ้านต้องแถมรถพร้อมเลยต่อไปนี่
อื
ตายผู้รับเหมาก็ได้ขายนาค่ะ
ม
นามูลไหนที่พ่อแม่ให้ก็ขาย ทำแล้วก็รวยขึ้นหรือจนขึ้นไม่รู้
มอบบ้านแถมรถ มอบบ้านแถมรถให้กับเจ้าของบ้านด้วยแบบนี้
อุ้ยคันรถของเล่นก็พ่อได้อยู่
อย่ามาจะซาน
คันรถคือบ่าวโทษนี่ไม่ได้ไร บ่าวโทษเลี้ยงพี่หรือยังนี่คันไม่นี่
โอ้เจบ่ท่านเข้ามาอยู่เนาะเจมาแต่
โอเค
ตัวบ่ท่านได้
มาอยู่ให้
พาลูก
หัวใจหัวใจก็มาแหละได
เรียกนะ
บ่ท่านพาลูกน้องบ่ท่านพาทีมงานมาอยู่
มาอยู่พี่เลยสิเลี้ยงเบิดปีศีศาจเลย
หัวใจมาก่อนแล้ว
หัวใจมาแล้ว นี่มาพร้อมหัวใจเลยไดนี่
นาน
เจมาซื่อๆเนาะเจ
ไปผูกแขนรถเลย
หายหน้าหายตาไปเป็นเดือน
มาได้ผูแขนมา
ให้เจ้ไปผูกแขนรถเลย ไปอยู่ในรถ
ไอเจจะปีผูก
ไปอยู่ในรถ
นี่ถอยป้ายแดงมาเพื่อรอพาเจ๊หนีได้นี่
แขน <laughs> หัวขนาด
จะหนีไปไหน คนจะมาทำบ้านให้น้องลูก
หายหน้าหายตาไปเป็นเดือน FC ทาแล้วทาอีกอยู่
พาหนีไปให้ไกลๆ
หนีไปใส่บ่ได้ดอก
FC ทา
อืม
น้องก็เอิญคือเก่า
แล้วทาอีก
เอาหมานเอาหมานกับเจ
FC ว่ามักเสียงหัวปะนางสู่เสียงหัวเจ๊จำปีไม่ได้นะเสียงหัวเรอนี่
สู้เสียงหัวบ่ได้แม่นบ่
ดุกดิกดุกดิกจนสะดุ้งตื่นลงกำลังหลับ
พี่ดุกดิก เดี๋ยวแม่มาแล้วนะคะ อีก 2 วันเจอกัน
แต่ปกติคนอื่นดุกดิกเฮาเอาเป็นเอาตายเลยเด้
โอเคไหม
เขาจำได้
โอเคนะ เดี๋ยวพรุ่งนี้มามีมา
ดุกดิกตื่นเลย
โอ้ยยังระบาโทษนี่
แนมหนาจำได้
น้องก้าวหน้าพารวย
โอ้ย สาธุเด้ อน้อง
นี่
ก้าวหน้าพารวย
ก้าวหน้าพารวย
ให้เศรษฐีผูกให้ค้รับ
เอาเด อผู้ขาผู้แค้นให้รถเบาโทษให้ไปใส่กับแคล้วขาดคลายทลายทั้ง
เจจะปีผูกแขน
เจ๊
ปวง
รถจะได้มีแห้ง
จำปีเศรษฐี
มาให้
นะคะ
10 ล้าน
มั่งให้มีสาธุ
อ่า
ให้หลับให้รวยเด้อนางเอ้ย
พ่อใหญ่สร้างเศรษฐี 100 ล้าน
โอ้
พ่อใหญ่
บอกเป็น
ย
สร้างผูกแล้วบอก
ตาสั่งเนาะ
มือต้น
บอกเป็นตามีแห้ง
เอา
พูดเรื่องจริง
ก็เศรษฐี10 ล้านอนาคตก็สิเป็นเศรษฐี100
เออ
ล้านตามพ่อใหญ่สร้าง
พ่อใหญ่สร้างผูกหรือยัง
พ่อใหญ่สร้างยัง
ยายสั่งอยู่เฮ็ดหยัง
ไม่สั่งมาถ่ายแต่คลิป
บอก
พ่อใหญ่สร้าง
เท่านั้น มาถ่ายแต่คลิป
เขามาใส่
เออ
เอามือละสองสามคลิป
เบิกกาว่าทางคุณผู้ใหญ่ดวนคุณพิทายคุณผู้ใหญ่ดวนคุณผู้ใหญ่ดวนยางสำรวจข้านแล้ว
บ่
อ๋อ
ใหญ่ดวนเอ
โอ้
ยพ่อใหญ่ดวน
้ลุง
มา
เอ้ยมา
เดีย
สองคน
เด้อ
มาบุญผู้ใหญ่ดวนเขาสำรวจข้านพื้นพุ่น
โอเค
อ๋อพ่อใหญ่ด้วนให้เพิ่นสำรวจไปเพราะว่า
เพิ่นก็สำรวจข้านพื้นเพราะว่าเพิ่นจะเอาลูกน้องมาเพราะว่าเพิ่นก็จะสำรวจงานเพิ่นว่าเพิ่นสิมาเก็บช่องใดแล้วเพิ่นสิมาตีพางช่องใด
เพิ่น อ๋อเพิ่นมาเบิ่งแล้วเพิ่นก็สิได้สามารถ
สามารถเบิ่งว่า
รู้ได้ว่าสินำลูกน้องมาจากคน
เอ๊ะ ผอมลงหรือเปล่าดูเหมือนผอมๆ
ฮะ ผอมเหรอทำไมพูดเป็นตาดีใจจัง
ไปอยู่ในเมืองเธอดูดีขึ้นเยอะเลย
ผอมลงจริงหรือเปล่า
เธอ
หนูไม่รู้เหมือนกันนะหนูก็ไม่ได้ชั่งน้ำหนัก
แต่เบิ่งคือบ่ไข่คือบ่หา
บอก มันใส่กางเกงแบบนี้ซื่อๆป่ะ
เออใส่ใส่สูทคนละแบบ
มันใส่สุดคนละแบบซื่อๆดอก
ใช่
ก็เลยเบิ่ง หุ่น
ใช่
แบบ
อีก 2
ใช่ใช่
บางๆลง
วัน วันนี้วันที่24เนาะ25พรุ่งนี้หนูจะให้ช่างมาจับเสียม
อืม
26หนูก็จะเข้ามาฉาบ
นาน
โอ
นาน
นาน้นานนาน
FC ได้ยินแล้วนะคะ26เข้ามาฉาบ
25 26โอ้มืออื่นก็สิเอามาสามคน
มาพรุ่งนี้จะได้ช่างมาแค่2คนเพราะว่าอยู่หน้างานนี้ช่างแค่2คนค่ะเราต้องอ่านใส่
<laughs> ก็เพ่งมาหน่อยนะ
เพราะว่าช่างจะมาแค่2คนก็คงจะเจ็บ จับเสียมเสร็จ
อ่า
2คนช่างใหญ่2คนเก็บจบพรุ่งนี้มะรืนนี้เราก็จะฉาบข้างหน้าให้
เอากำแพงด้านหน้าบ้านก่อน
จ้ะ
ใช่จะเอากำแพงด้านหน้าบ้านโชว์ก่อน
อ่า โชว์ก่อนนะครับ
เพราะว่าเผื่อเขามาติดพวก
ติด
ราวเลด
อ่
อื
ให้
า
เพราะว่ากำแพงข้างหลังเรายังไม่ทำเพราะว่าเราจะสร้างบ้านอยู่
มเห็นไหม จ้
อืม
เพราะว่าเราทำเสร็จได้มันก็เปื้อนแล้วมัน
า จ้
อืม
ก็จะทำให้แผงเราแตกเราชำรุดได้
า
อืม
แต่ถ้าฝนตกก็ไม่มา
อืมมีเหตุผล
ก็มันก็ดูที่สถานการณ์ว่าถ้าฝนตกถ้าฝนไม่ตกก็เห็นหน้า
ถ้าฝน
ถ้าฝนตก
มันต้องดูอากาศด้วย
จ้ะไม่ใช่ว่าพรุ่งนี้แล้วเจ๊จำปีไม่มา
นัด ไม่มา
ฝนตกจะมาทำยังไงได้คะ
เฮ็ดน้ำเสียง
มาไม่ได้ค่ะ
เฮ็ดน้ำเสียง เฮ็ดน้ำเสียงอันคือจั่งรู้นะว่าเราเว้าแบบนี้อีหลีนะ
เข้าใจอยู่แต่เรื่องฝนตก
อันนี้เป็นเสียงพื้นจริงๆตัวจริงเสียงจริง หัวเราะจริง
พี่ ชอบเวลาเธอพูดสำเนียงเธอน่ารักมาก
มันสิบ่คันเขียว
ชอบเวลา
รอเรือ
เธอคุยกับป้าวันเธอคุยกับป้าวันสิป้า
เวลาเธอพูด
ป้าวันถูกเลขไหมงวดว่าหัน
ถูกอะไรซื้อ07
<laughs> ป้าวัน
ซื้อ507มันไปออก504
ทำไมไม่ซื้อ504
ฮาซูเซ
ถ้ารู้อย่างนี้ก็ซื้อ504แล้ว
504
ไปดูงาน
ไป
ไป
ไปชมงาน
ไปกับหัวหน้า
มาค่ะ จะพาไปชมงาน ว่าเราจะมาทำยังไงต่อ
ทุกวินาทีเป็นเงิน
ทุกวินาทีเป็นเงินค่ะ
จ้างลูกน้องมือหนึ่ง ค่าแรงเกือบ
ดากเนาะดากเนาะ
ค่าแรง ค่าแรงเป็นหมื่นเด้เนาะอันจำปี
จ้าค่าแรงเป็นหมื่นค่ะ2 วันค่ะ
ต่อวันนะคะ ก็คือทุกวินาที
เฮ้านี่นะ ต้องคิดพิจารณาว่าบ้านคุณชายนี่สิไปอยู่ใส่
บ้านคุณชาย <laughs> คุณหญิงคุณหญิง
เพราะบ้านคุณหญิงนี่
โอ้ย
สวัสดีค่ะ
หาเห็ดจังสีเด้อท้องแพง
ทองเจ
เสียงหัว
ท้องแพงๆอย่าใส่ยังซี่
โอ้ย
อันตราย
จักบาทจักบาทในข้อ
ซื้อมา5 บาทครับ
10 บาท
โอ้ย
5 บาททองเลยประมาณน่ะเออ5 บาทเงิน
บอหาบาททองละ
จานาจานา
เอาทำไมน้องเขาไม่ปรับให้เราเลยนะเธอ
แน่นอน
อ๋อโอ้ยหันเนี้ย
เราต้องเอารถมาปรับเอง
ใช
เพิ่น่ว่าพ่อใหญ่สร้างว่าสิให้เอาเขาไปข้างหลัง
เกีย
เพิ่นว่ารถใหญ่มันเข้าบ่ถึง
รถใหญ่มันเข้าข้างหลังบ่ได้
เขาก็เอารถหน่อยมา
เออรถน้อย
เอารถไปโคน้อยเราจะมา
ตอนขึ้นโครงสร้างแหละ
ก่อนขึ้นเครื่องสร้าง
แมน
เพราะว่าเนาะ
อืม
เพราะว่าคือเอาไว้จังสิเพิ่นว่า เท้าเขาข้างหลัง
ครับเนี่ยครับสต็อกไว้ดีแหละครับสต็อกดินไว้ก่อน
รถใหญ่มันเอาเขาบ่ได้ ก็เลยว่า เออกับเพิ่นควรขึ้นข้างหลังเพิ่นว่า
เตรียมแล้ว
ครับดีคือการ
เนาะ
เพราะว่ามันจะบดจะต้อง
เฮา รถใหญ่มันก็ควรง่าย
ครับ
บัดนี้รถน้อยเฮามาก็ดันแป๊บเดียว
ครับ
มื้อนี้อยู่ในเมืองอยู่บ่
อยู่ในเมืองครับ มาดู
โอเคโอเค
หน้างานไว้ก่อน
มาดูหน้างานใช่ไหมคะ
ครับดูหน้าคนนำ
ดูหน้าคนนำไม่ได้ดูหน้างาน
<laughs>
มาดูหน้างานด้วยดูหน้าคนด้วยค่ะ
อย่างเดียว
บ้านคุณหญิงสองตัวนี่จะเอาไปไว้ไหน
ยังไม่รู้เลยค่ะ
ผลสุดท้ายสรุปก็คือ
<chuckles> ยายแปดเทื่อเหรอ
ข้างหัว
นั่นแหละโล่งที่สุดแล้ว
แม่
แล้วก็ไม่เกะกะ
เหมาะที่สุดที่ไม่ต้อง
ใช่ไหม
ยังไงยังไงก็ต้องได้รื้อเขา
ย้ายบ่อย ใช่
ถ้าไม่รื้อเราก็หามไปไม่ได
รื้อเสร็จแล้วก็ต้องไปทำตรงนั้น
้
<chuckles> ไว้ตรงนั้นนะคะ
และป้าวันก็ทำสิคะทำรอเลยค่ะ
คอกแบ่
ประวันรื้อไม่เป็น
หน่อยสิไว้หม้องนี้นะคะ
ถ้าป้าวัน
ประวันยังรื้อไม่เป็นเลย ประวันมีแต่เขี่ยขี้ดิน
ตายตายตาย
<laughs> <chuckles>
ตายตาย
ย้ายแปดเทื่อเหรอ
แหมคุณน้องหุ่นดีขึ้นนะ
ยายเป็ดเทือแล้ว
ย้ายอ้อมบ้านอยู่เนี่ย
คุณดีขึ้นเหรอคะขอบคุณค่ะ
อีหลีเดนี่
ขาวขึ้น
หนูบ่ฮู้เด้หนู
จอยลง
ด้วย
บ่ฮู้ว่าน้ำหนักหนูลงบ่หนูบ่ได้ไปสั่งจักเทื่อ
ขาวขึ้น
โอเคค่ะขอบคุณค่ะ
ในเมืองนี่ดีเนาะ
น้ำในเมือง
น้ำในเมืองดี
วารี
จ้าว่าถ้าเบิ่งว่า
เข้าไปอยู่ในห้องในเมืองก็สวยเหมือนเดิมไม่ได้อาบก็ได้
ขอแต่อยู่ในเมือง
คนงาม
คนงามอยู่หม่องใดดอก
แม่น <laughs> หัวขนาด <chuckles> หัวแบบมีความสุขหลาย
ทุกวันนี้ต้องมีความสุขค่ะ
บางทีข่อยก็เลี้ยวต้น
ใช้ชีวิตให้มีความ
ช่าง
ค่ะ
สุขเนาะ
ดวนอยู่นะ
เราต้องทำชีวิตให้มีความสุข
บางทีก็สงสารอยู่นะ
สงสารยังอ่ะ
ข่อยนักข้อแทนเล่านะ
โอ้โฮ โอ้ยบางที
ใส่ท่องนี่บ่กล้าไปใส่ดอกของยานเขากูเขาสิเอาไปเขาสิขาดทุน
โอ้
บ่ ขาดทุนบ่ขาดทุนก็ทดลองเบิ่งก่อนเขาบอก
สงสารเจ้าของมันจะขาดแบบบ่ได้ยังนี่ล่ะ
ทดลองดูก่อนเขาบอก
โล่งเนาะบันนี้โล่งแบบถ้าสามหลังนะพ่อนะ
ทำแบบเต็มที่เลยนะ สวยแบบ
สวยแบบคนทำเลยค่ะ
จ้า หัวขนาด
หนึ่งหนึ่งไม่รู้ว่าคุณแม่เขาจะให้เอาห่างจากห้องน้ำมาเท่าไหร่
จ้า
เขาก็ต้องเอาห่างจากห้องน้ำมาประมาณ3 เมตร
26พอดีแม่หน่อยมา
6แม่หน่อยมาพอดี
ใช่
โอเคประมาณนั้น
ก็จะได้ปรึกษา วางตรงไหนตรงไหนเนาะ
ค่ะ
ดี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 
เพราะว่าแบบบ้านก็เสร็จแล้ว
จ้า
ทุกอย่างเสร็จแล้วเราอาจจะมาแบบควบรั้วควบบ้าน
ค่ะ
เพราะว่าคนงานเราเยอะเราก็สามารถควบได้
จ้า จ้า
ควบกันไปแต่ข้างหลังเราอาจจะยังไม่ทำเพราะว่าเราจะทำบ้านอยู่
จ้า FC รออยู่นะ
โอเคค่ะ
ค่ะ ขอบคุณนะคะ เจ๊จำปี สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ